สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิติ่งจ้า ที่ไหนมีหนุ่มหล่อ ที่ไหนมีสาวสวย มินิติ่งไม่เคยพลาด เราพร้อมมาป้ายยาให้ทุกคนตกหลุมรักพวกเขา เนื่องด้วยไม่นานมานี้ ยี่สิบสอง กค ทางดิสนีย์ได้มีการอัปเดตซีรีส์ที่ทุกคนตั้งตารอ วันนี้มินิติ่งเลยขออาสาพาไปรู้จักพระเอกของเรื่อง นั่นก็คือสวีข่าย แบบสรุปรวบยอด สั้นแต่จัดเต็ม เขาคือนักแสดงและนายแบบเจ้าเสน่ห์เจ้าชายน้อยแห่งเหิงเตี้ยน ก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยว่า คลิปนี้สร้างขึ้นจากความชอบ ความสนใจของผู้เล่า เป็นการรวบรวมข้อมูลมาสรุป และแบ่งปันเพื่อตกคุณผู้ฟังที่น่ารักมาเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่ารอช้า ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำความรู้จักเขากันเลย สุดหล่อสวีข่ายเบ้าหน้าฟ้าประทานคนนี้ หรือเป็นที่รู้จักในชื่อเล่นว่าโซโซ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ต่อจากนี้ดิฉันจะขอเรียกเซียวข่ายนะคะ เขาเป็นทั้งนักแสดงและนายแบบในจีนแผ่นดินใหญ่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เขาชนะเลิศการแข่งขันโมเดลนานาชาติแห่งประเทศจีนกวางโจว และเดบิวต์ในฐานะนายแบบอย่างเป็นทางการ และได้เซ็นสัญญาเข้าวงการบันเทิงกับค่ายฮวนยูฟิล์มสิงเงอในปี สองพันสิบหก ส่วนใครที่มีไวยปอ และเพิ่งมาติดตามเซียวข่าย แต่ยังค้นไวยปอเข้าไม่เจอ ดิฉันจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างไปกดตามกันได้เลย ล่าสุดเซียวข่ายของเรามีผู้ติดตามแล้วประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้าสี่สอง ล้านคน และยอดการรีโพสต์ บวกคอมเมนต์ บวกกดไลค์ สามร้อยหกสิบ ล้านครั้ง โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ในปี สองพันสิบแปด เขาได้ร่วมแสดงในเรื่อง Untouchable Lovers หรือหงขังรัก
และในปี สองพันยี่สิบห้า กับผลงานล่าสุดที่กำลังจะออนแอร์ในชื่อ ใต้แสงจันทร์วันหวนคืน Moonlit Reunion โดยสวีข่ายประกบคู่กับเถียนชีเวย และจะสตรีมทาง Disney Plus Hotstar คาดว่าปลายกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ยอดจองรับชมภายใน Tencent Video ทะลุ สอง ล้านครั้งแล้ว คนรอดูเยอะจริงๆ จุดเด่นที่ดึงดูดคงเป็นเนื้อเรื่องสไตล์จือกว้าย เรื่องเล่า ลี้ลับ ฉากโรแมนติก โลกปีศาจ ฉากแฟนตาซีที่ทรงพลัง การออกแบบภาพและการแต่งกาย เรื่องย่อคร่าวๆ
พระนางเป็นคู่แต่งงานกัน เหมยจูอวี่ สวมบทโดย สวีข่าย และ อู่เจิ้น รับบทโดย เถียนซีเหวย
ในช่วงกลางวันทั้งคู่ดำเนินชีวิตเหมือนคู่สามีภรรยาทั่วไป แต่เมื่อกลางคืนมาเยือน ทั้งสองกลับเผยอีกตัวตนหนึ่ง พระเอกเป็นนักล่าปีศาจ กลางวันคือคู่รัก กลางคืนกลับอยู่ฝั่งตรงข้าม ในความขัดแย้งนี้ทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไปต้องรอชมค่ะ ทั้งนี้นักแสดงยังร่วมรายการวาไรตี้เพื่อโปรโมทซีรีส์ เช่นรายการ Hello Saturday ด้วย
เขาคนนี้เล่นมาแล้วหลายเรื่อง ซีรีส์ที่ได้รับเสียงตอบรับดี ยอดวิวสูงที่พลาดไม่ได้คือ Story of Yangtze Palace เล่รักตำหนักหยานซี หรืออีกชื่อหนึ่งทางไอฉีอี้ คือเล่รักวังต้องห้าม เขาได้เป็นนักแสดงหลัก โดยรับบทเป็นฟู่ฉาฟู่หึง เป็นซีรีส์แนวอิงประวัติศาสตร์ของจีน ได้รับความนิยมสูงทั่วประเทศจีนและต่างประเทศ ทางไอฉีอี้คะแนนสูงถึง เก้าจุดเจ็ด ดาว จำนวน เจ็ดสิบ ตอน ต่อมาเรื่องต่อมาที่ยอดวิวสูงจำนวนตอนก็สูงไม่แพ้กันคือ ห้าสิบห้า ตอน แต่อย่าเพิ่งโบกมือบายบาย เจ้าหยาว จอมมารโลกต้องจำ เรตติ้งดีมีทั้งซับและพากย์ไทยทางไอฉีอี้ ร่วมแสดงกับไปลู่ โดยเสี่ยวไคได้รับบทโม่ชิง หรือลี่เฉิงหลาน ซึ่งเป็นบุตรมาร เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงจากนิยายทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่ยังไม่ออกอากาศ เปิดตัวเรตติ้ง ซี เอส เอ็ม มากกว่า ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะฉายบางช่วงเรตติ้งพุ่งทะลุ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ กลายเป็นอันดับหนึ่งของรายการโทรทัศน์ในช่วงเวลาเดียวกัน ต่อมาเรื่องที่ สาม Falling into Your Smile รักยิ้มของเธอ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ตกแฟนๆชาวไทยเข้าด้อมได้หลายคน เป็นซีรีส์แนว e-sport บวกโรแมนติก ประกบคู่กับเฉิงเชียวเป็นที่พูดถึงอย่างมากในไทยติดเทรนด์ X บ่อยมาก ซึ่งพระเอกสวีไข่รับบทลู่ซือเฉิง ได้เป็นกัปตันทีม แซด จี ดี เอ็กซ์ ผู้เย็นชาเก่งที่สุดในเกม เหยาฉือ รับบท ลู่เยว่ นิสัยขี้เล่น เสี่ยวไข่จงหรือเควินรับบทเหล่าเมา เกาหานรับบทเหล่าเคอเพื่อนร่วมทีมสายเย็นชา นอกจากนี้ยังมีใจเสี่ยวเหวิน สมาชิกวง อาร์ วัน เอส อี หมี่เร่อ ราเชลหวัง เป็นต้น ต่อด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานรักสองสวรรค์ Ancient Love Poetry เชียนกู่เจียเฉิน ซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์ถูกใจสายเทพเซียนแบบดิฉันเลยค่ะ แนวดราม่าโรแมนติก
สวีข่าย ประกบคู่ โจวตงอวี แนวพระนางแบกโลกเจ้าค่ะ ชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ที่ต้องแบกรับ
ซี จี สุดอลัง พระเอกของเราเป็นเทพบรรพกาลไปเจ๋ย นางเอกคือเทพบรรพกาลสร้างกุ
很多事我们都身不由己。
ซีรีส์เรื่องนี้เล่าถึงความรักการพัฒนาของตัวละครนางเอกเราจากเด็กน้อยไม่รู้ความสู่คนที่เก่ง อยู่ในตำแหน่งสูงอย่างองอาจน่าเกรงขามไม่มีใครรังแกได้อีก ความรักและความรับผิดชอบที่ต้องเรื่อง ช่องทางการรับชม วี ที วี ยอดวิวสูงกระแสดี ขึ้นอันดับฮอตเทรนด์เรื่องที่ ห้า คือเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาว As Beautiful as You เสี่ยวข่ายคู่กับนางเอกสาว น้องฐานนางเอกสาว ฐานทรงอิน จำนวน สี่สิบ ตอนพระเอกคือหล่อรวยเก่งครบสูตรเลยเจ้าค่ะ นางเอกจี้ซิงก็เป็นคนเก่งเช่นกัน แต่ต้องเผชิญกับวิกฤตมากมายในอาชีพการงานของเธอทั้ง ถูกเจ้านายกดดัน ถูกคุกคามทางเพศในที่ทำงาน ใส่ร้ายป้ายสี สุดท้ายจึงออกมา ต้องการสร้างธุรกิจของตัวเอง แต่ด้วยกำลังที่มีความเก่งอย่างเดียวคงไม่พอ พระเอกเป็นนักลงทุน จึงคอยช่วยชี้แนะให้คำปรึกษาเธอ พระเอกชอบนางเอกนานแล้วแต่นางเอกมีแฟน ต่อมาเมื่อนางเอกได้รับสถานะโสด พระเอกก็เริ่มจีบอย่างจริงจัง เขาทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกันแต่ก็ไม่พ้นต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ทั้งสองจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร เคมีพระนางดีมาก มีทั้งความหวาน ดราม่า ใครยังไม่ดูต้องจัดค่ะ
เรื่องที่ หก ออนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จบไปไม่นานนี่เองคือเรื่อง Best Choice Ever หรือชื่อไทยว่าสุดท้ายคือเธอ ซีรีส์แนวปัจจุบันสมัยใหม่คู่กับหยางจื่อ แนวซีรีส์โรแมนติกดราม่าครอบครัวจำนวนตอนทั้งหมด สามสิบแปด ตอน หยางจื่อรับบทไมเฉิงหวนหรือฮวนฮวน ส่วนเสี่ยวข่ายของเรารับบทเป็นเหยาจื้อหมิง นางเอกของเรามีแฟนอยู่แล้ว แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็มาถึงทางตัน เรื่องนี้รับรองครบรส เป็นเรื่องที่ได้รับกระแสแรงบนโซเชียลมีเดีย รีวิวยอดเยี่ยมมีให้ชมทั้งซับไทยและพากย์ไทยบน วี ที วี
เจ็ด Wonderland of Love พสุธารักเคียงใจ เป็นอีกเรื่องกระแสตอบรับดีมากในไทย ซีรีส์จีนย้อนยุคฟอร์มยักษ์ กระแสแรงตั้งแต่เปิดตัว ด้วยคะแนนความนิยมสูงถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บนแพลตฟอร์ม Tencent เสี่ยวข่ายรับบท ซือฉีหลาง ประกบคู่นางเอกคือจิ่งเถียน พระนางสู้เก่งกันทั้งคู่ เรียกได้ว่าไม่ตีกันไม่รักกัน เนื้อเรื่องสนุก ดำเนินเรื่องท่ามกลางความวุ่นวายของราชสำนัก กว่าจะจบก็พ่อแง่แม่งอนอยู่หลายครั้ง แต่รับรองดูแล้วไม่ผิดหวัง หากสนใจเรื่องรักต่างวัย ขอแนะนำอีกเรื่องคือซีรีส์กดล็อกลิขิตรัก She and Her Perfect Husband คู่กับหยางมี่ เรื่องนี้พระเอกเป็นพ่อบ้าน ชอบใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ชอบเข้าสังคม นางเอกออกไปทำงานเป็นทนายความสาวสวย และหากชอบสายปริศนาผจญภัยแนวสุสานแบบดิฉัน ขอแนะนำอีกเรื่องคือ ปริศนาแห่งคุนหลุน บอกเล่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างสำนักแห่งสวงสวรรค์ นางเอกของเราคือ อู่ซวง รับบทโดยจงชูซี่ ทั้งหมด สามสิบหก ตอนกำลังดี ผลงานอื่นๆขอ list ไว้ตามนี้ ถ้าเล่าทุกเรื่องเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป กลัวคุณผู้ฟังจะหนีไปจากดิฉันซะก่อน ล้อเล่น คุณผู้ฟังของเราน่ารักอยู่แล้ว เชื่อว่าอยู่ด้วยกันจนจบแน่นอน หนึ่ง วุ่นรักนักเรียนเตรียมทหาร Arsenal Military Academy สอง Once Upon a Time in Lingjian Mountain ปี สองพันสิบเก้า สาม บันทึกระบำสวรรค์ Dance of the Sky Empire สี่ ซีรีส์ Court Lady ลำนำรักแห่งฉางอัน ห้า Royal Feast ฉังฉือ คู่อูจินเหยียน หก Snow Eagle Lord อินทรีหิมะเจ้าดินแดน เจ็ด เซียนกระบี่เปิดผนึกพิชิตชะตา Sword and Fairy นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ Autumn Fairy Tale ปี สองพันสิบเก้า รักนี้ชั่วนิรันดร์ แหม่งานเยอะจริงๆเลยนะเสี่ยวข่ายเนี่ย แม้งานเยอะแค่ไหน เสี่ยวข่ายก็ไม่ลืมออกกำลังกาย เขาเคยบอกว่า ถ้าว่างจะเล่นบาสเกตบอล แบดมินตัน หรือเล่นสเก็ตบอร์ด การออกกำลังกายช่วยคลายเครียดได้เยอะเลย โอ้ โอ้ หันมองตัวเองแป๊บ จะออกกำลังกายกี่โมง ส่วนความฝันที่จะเป็นนักแสดงที่ดี เป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับจากทุกคน ซึ่งดิฉันคิดว่าเขาทำสำเร็จแล้ว ไม่ว่าเล่นเรื่องไหนหรือประกบใคร เสี่ยวข่ายก็เคมีดีไปหมด
แน่นอนผลงานเยอะขนาดนี้จะขาดรางวัลไปได้ไง และนี่คือส่วนหนึ่งที่เราหยิบมาเล่าในวันนี้ ปีคศ สองพันสิบแปด Seven iQIYI All Stars Carnival สาขา Promising Actors Award สิบสอง Tencent Video Stars Award สาขา Doki New Force Award ปีคศ สองพันสิบเก้า หก Hengdian Film and ที วี Festival of China สาขา Best Actor Star Hub Nights of Star สองพันสิบเก้า สาขา Best Actor China Golden Bud The Fourth Network Film and Television Festival สาขา Best Actor ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง แปด iQIYI All Stars Carnival สาขา Most Popular Drama Actor สิบหก Esquire Man at His Best Awards สาขา Television Actor of the Year Tencent Video All Stars Awards สาขา Trendy Figure of the Year ปีคศ สองพันยี่สิบ Tencent Video All Star Award สาขา Most Leap Actor of the Year สิบเจ็ด Esquire Man at His Best Awards สาขา Breakthrough Artist of the Year
ด้านแฟชั่นเสี่ยวข่ายก็ขึ้นปกนิตยสารชื่อดังมากมาย เช่น นิตยสาร Elle Men นิตยสาร Esquire Fine นิตยสาร Men's Uno นิตยสาร OK Super Elle Wonderland นิตยสารญี่ปุ่น Asian Pops และอีกหลายเล่มเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสรุปแบบจัดเต็มของสวีข่าย หล่อเก่งเคมีดี แถมผลงานก็แน่นมาก สุดท้ายนี้หากมีอ่านผิดเพี้ยนไปบ้าง หรือมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน อยากแนะนำให้มินิติ่งทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์หรือนักแสดงท่านอื่นๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมินิติ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย